อ่ะหอยแครง แซ่บเด้อ
ชวนเพื่อนๆมากินอะไรคะ
หอยแครง
โชว์หอยแครงให้เพื่อนๆดูหน่อยที่มีเปลือก เอามือหยิบมาให้เพื่อนๆดู
อืม
ไหนอ่ะ
เธอทำปากจุบุน่ะ
นี่ไงหอยแครงเพื่อน ลูกสาวอยากกินหอยแครงนะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
รสชาติเป็นไงคะ อร่อย
นี่ เลือดเต็มปากเลยเหรอ
ต้องแซ่บไหม แซ่บ
No อร่อยนั่นน่ะโชว์หน้าม้าด้วย โอ้โห อร่อย โอ้ย
หนึ่งจานนี้ลูกกินคนเดียวเลยนะคะเนี่ยป๊าป๊ายังไม่ได้กินไม่เอาทำดีๆทำดีๆไม่เอา
โอ้ย ทำดีๆ โอ้ เธอทำดีๆเธอ โอ้กินซอสมะเขือเทศปะเนี่ย
ทำดี
กุ้งเอาปะเนี่ยกุ้ง หอยสดๆจ้า
ๆสดจริงร้านนี้อร่อยมากร้านอยู่แถวบ้านเราใช่ไหมคะ
อยู่แถวโรงเรียน
อยู่แถวโรงเรียน เนี่ยหยิบเป็นตัวเนี่ย เนี่ย
อือหือ อือหือ ก็
ทำไมอ่ะ พอแล้ว
ลิ้นเป็นสีส้มเลยอ่ะ น้ำกระเด็นเลย นั่นโชว์
เยี่ยมไหม เยี่ยมยกมือเยี่ยมให้เขาดู ยกมือเยี่ยมให้เพื่อนๆดู
เปลือกมัน เปลือกมัน อืม
เฮ้ย
มั่ว
แกล้งนะแกล้ง บ๊ายบายเพื่อนเพื่อนมากินหอยแครง
มั่วแล้ว มั่วแล้วมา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 